สวัสดีครับ บ่าวทอสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะพี่น้อง บรรยากาศเป็นครึมๆล่มนะครับผม อากาศเย็นนะครับ หนาวกลับมาอีกครั้งนะพี่น้องเนาะ กับมือนิพาย เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับ เดินทางนะครับมาหาปู่ธุดงค์กลางป่า นะครับก็มี เอฟ ซี นะครับเพิ่นร่วมนะครับผมทำบุญพี่น้อง นะครับ มุ่งหลังคานะครับอาองค์พระประธานนะพี่น้องเนาะสาธุบุญน้ำเด้อนะครับผมนะครับผมปูว่าจะใช้สังกะสีเป็นสังกะสีมุ่งนะครับองค์พระประธานนะครับยังยังไม่ได้มุงหลังคา นะครับมื้อนี้บ่าวเฒ่ากะนำนะครับผมปัจจัยมาถวายปูนะครับสาธุบุญกับ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องเด้อครับผม นะครับที่ได้รวมบุญน้ำปูนะครับพี่น้องนะครับผมองค์พระประธานนะครับก็ยังท่านได้มีหลังคา นะครับผมเอานะครับ เข้าไปกราบนมัสการปูน้ำกันท่านผู้ชมครับงวดที่ผ่านมานะครับผม แตกตรงๆล่างหกหนึ่งนะครับบนเก้าเจ็ดนะครับแตกบนแตกล่างเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับมาหาปูต่องวดแล้วครับผมมื้อนี้ไม่ให้ปูเน้นให้ปูย้ำให้อีกรอบนึง นะครับ ล่มแน่นะพี่น้องเนาะ ล่มบรรยากาศล่มอากาศ เย็นอากาศหนาวเข้าไปหาปูน้ำกัน
มันสิมานี่ คนที่นั่น เขาสิบ่ ไปที่อื่นตัวคนเขาสิบ่ไป
สวัสดีครับคุณแม่
จ้าสวัสดีจ้า
<laughs> หนาวบ่คุณแม่
หนาวอยู่เหมือน
อ่ะฝันดีบ่งวดนี่
เอากันว่ายายตายแต่ว่า
ฝันว่าย่าอยู่นี่บ่
ยายนี่ล่ะเพิ่นได้แปดสิบเท่าใดล่ะแปด
โอ้ฝันว่าย่า
สองแปดสามนี่ล่ะ
สองแปดสามที่อายุเพิ่น เอา นะครับอาผู้ใดมักน้ำแม่เพิ่นเนาะ งวดที่แล้วเนี่ย หาเก้าศูนย์ <laughs> เอาเข้าไปหาปูน้ำกันท่านผู้ชม นะครับ อ่าแม่เนาะฝันว่าย่ายอยู่นี่แหละครับผมเพิ่นเสียชีวิตนะผมอายุย่ายเพิ่นแปดสองแปดสาม นะครับ นี่ก็ตรงเลขดังครับ
ส่งมาเรียนนำเออท่านกันนะ
กราบนมัสการครับปู
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
อ่าอ่า
หนาวบ่ครับ
ก็พอดี
พอดีบ่หนาวบ่ <laughs> เอาครับ ยกมือสาธุเด้อ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องที่ได้ร่วม ถวายปัจจัยนะครับ หลังคานะครับร่วมอ่าเป็นเจ้าภาพ หลังคาปูอักสาธุนะปู
สาธุ ลำลำเรื่อยๆมันๆอายุน้อยสุขังพลังให้เงินขึ้นไปหลายกว่าเก่า
เอาให้ ให้พรเพื่อนนะครับปู ครับ สาธุ <laughs> นะครับ ปูจะมุ่งเป็นสังกะสีบ่ปู
อันใดสังกะสี
สังกะสีอาสาธุบุญกับ เอฟ ซี นะครับเด้อ นะครับถ้าอยากจะร่วมนะครับผู้ใดอยากจะร่วมกับ add ไลน์บ่าวเถามาครับศูนย์ หก สาม สอง สี่ แปด เก้า หก เก้า ห้า นะครับก็จะได้นำมาถวายปูให้เพิ่มเติมนะครับ add ไลน์มาศูนย์ หก สาม สอง สี่ แปด เก้า หก เก้า ห้า อันนี้อึ๊บอ่ะท่านผู้ชมอันนี้
หกแปดสองหกแปด
อ่าอันนี้ของงวดที่ผ่านมานะครับ แตกบนแตกล่างเห็นไหมครับผมเก้าเจ็ดมาเจ็ดเก้า นะครับหกหนึ่งตรงๆนะครับรถทะเบียนทะเบียนรถแห่พระปูว่ากับตัดเอามีหกหนึ่งกับหนึ่งเจ็ดนะครับผมสามตัวเกือบแตกนะครับเก้าเก้าเจ็ดเจ็ดนะปูเนาะ <laughs> เอางวดนี้ปูให้ตองวดคือชุดนี้ ปูให้ต่องวดคือชุดนี้หางเดียว ศูนย์หกแปด หกแปด เก้าห้า เจ็ดสาม
มักหลายหกแปดนะ
อะไรก็ปู
มักหลายหกแปด
มักหลายหกแปด เมื่อนั้นไปพ่อลอตเตอรี่ผมก็เอาไว้อยู่ที่ปู หกแปดเห็นปูเน้น
นะ ศูนย์หกแปดสองหกแปด
ครับผม
แต่ว่ามื้อก่อนเนี่ยเนาะเออฝันว่าไอ้เขาเอาของไว้ไปถวายพระนะว่าซั่นเด้อสองร้อยหกสิบแปดรูปว่าซั่น
ครับ เอายังไปถวายพระปู ฝันมาตีเอา
ฝัน
ครับผม
อ่าเขาเอาของมาถวายพระหกสองร้อยหกสิบแปดรูปนะหกแปดอีหลีบ่ซั่นดอก
อื ม
ศูนย์หกแปดสองหกแปดนี่ล่ะซั่น
สองหกแปดปู
เพื่อไว้นะสามตัว
เพื่อไปเอาปูว่าสองหกแปด
แล้วที่ได้สองตัวก็หกแปดเท่านั้น
พอฝันว่าเห็นคนเอาของไปถวาย
เขาเอาของมาถวายเขาบอกเอาของ
ถวายพระ
เขาบอกเอาของไปถวายว่าซั่น
ครับ สองร้อยหกสิบแปดรูปบอกปู เอาไก่ยังหกแปดก็ตรงกันตัวนี้ปู
เออ
ผู้ใดมักสองหกกัด ตัดเอา
ว่ามักหกแปดตรงมา อันตัวมักหลายหกแปด
มักหลายหกแปด
อืม
กับเจ็ดสามอยู่บ่ปู
เรื่องนั้นละเก้าสามเก้าห้าเจ็ดสามนะมันอยู่อย่างเงี้ย
ครับ บ่ได้จุดธูปบ่ปู
เอาซุ้มกอมันออกเบิดกัน
เอาซุ้มเก่าซุ้มนี่ให้มันออกก่อน
เอาซุ้มกอให้มันออกเบิดกัน อันที่มันสิออกมาเพิ่มอีกมันสิจริงเอาไว้
ครับอืม
อืมเฮ็ดงานหกแปด
ครับ
มักหลาย
มักหลายเลยบ่ค่ะปู่
มักหลาย
หกแปด
จะหาได้บ่ล่ะค่ะปู่ติดแปดนี่
อืม
บ่ฮู้
ครับ หลังคานี่จะจะมุ่งมาไหนปู
กะบ่ฮู้คือกันคือทันได้ว่างสร้างเขาทันว่าง
ครับ สร้างท่านในว่าง นะครับ อ่าก็จะมุ่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับนี่แหละครับ
สร้างไปตัดอ้อยอยู่
สร้างตัดอ้อยอยู่ช่วงนี้ <laughs> เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะมาทายให้เบิ่งเป็นระยะพี่น้องสาธุบุญกับอ่า เอฟ ซี ที่ได้ร่วมถวายปัจจัยนะครับผมเพิ่นว่าซอยปูมุ่งหลังคานะครับองค์พระประธานยังไม่มีหลังคาเด้อพี่น้องเด้อนะครับปูเพิ่นก็คุ้มไว้อยู่ นะครับ ก็จะค่อยเฮ็ดไปบ่ปู
ค่อยๆไป
ค่อยๆไปปูว่า อืม นี่ โอ้เจอครึ่งงวดที่แล้วนี่แม่ปู ครับผมเด้อเด้อนะครับ
อืมอืมไปรถ
อ่า นี่งวดเก่า
เน้นไปรถหกแปดนั่นน่ะ
งวดนี้แน่นไปคักหกแปดเลยบ่ปู
เออ
วงเลยบ่ปูหกแปดเนี่ย
วงรถหกแปดวงรถ
วงหมดปูว่า โอ้จะหาได้บ่ปูแต่ว่าผมได้ลอตเตอรี่ไว้อยู่
การสิมีบ่ทันหกแปด
อ่า
บ่ได้ไปเบิ่งปั๊มปตท.
มือมือผมเบิ่งมือใด มือว่านนี่บ่ ได้หกแปดอยู่ปูมีแปดหกกับหกแปดผมได้มาอยู่อืม นะครับ สามตัวให้เน้นตัวนี้บอกปูศูนย์หกแปดหรือสองหกแปด
ตัวนี้ ลองมักสองหกแปด
ปูมักสองหกแปดวงตัวนี้ให้ไปเลย
สองหกแปดกับศูนย์หกแปดนั่นแหละ
อ่า
วงมันสองตัววงด้วย
ครับ
แล้วก็ให้ทางหกแปดนั่นแหละ
หกแปด
สองตัว
สองตัว
สองตัวบนหกแปดว่าซั่นตัวตัวสามข้างล่างสิบสองกับศูนย์นั่นแหละ
อืม ครับผม อืม เน้นคักเลยติปู <laughs> ฝันไว้จากไหนก่อนที่ฝันมาได้เอ สองหกแปดเนี่ย
ต้องการว่าเขาเขาเอาของไปมาถวาย
ครับ
ไปไปอยู่รวมกันน้ำเขาละ
ครับ
สองร้อยหกสิบแปดองค์
ครับ
ของมา
เอาปู
ถวายฮะ
และเลขที่ปูส่งให้ผมหมู่ว่านนี่เมื่อคืนเด้
มาทรงผิด
ส่งผิดบ่ปูบ่แม่นบ่ตัวนั้นน่ะ
คือสิบแม่นน้องแล้วกดผิด
บ่แม่นแม่นบ่
บ่แม่นดอกว่าสันสิลงนะ
อ่า คือตัวนี้เลยบ่เปลี่ยนแปลง
นำตัวนั้น
สองหกแปดย้ำหมดเลยปูว่า
นี่แหละนั่นแหละสองหกแปดศูนย์หกแปดนั่นแหละ
ครับอืมอันนี้ของเก่าเด้อพี่น้องเด้อ นะครับอืม
มามาหลายตัวดอก
บ่หลายตัวมันบ่ปู สองตัวกะหกแปดเก้าห้าเจ็ดสาม
นี่นะ อาจเป็นหาหาเก้าก็ได้
ครับเก้าหากับตัวน้
เพราะว่า เก่าเพราะว่า เก่าหลักสิบดับว่าซั่นแม่นบ่เก่าหลักสิบดับว่าซั่นได้เซียนว่าด้วยนะ
ำเซียนว่า คือว่าให้กะกะให้กันกับตัวไว้น้ำ
อ่า
อ่าท่านผู้ชมเอา
เจ็ดก็ หลักสิบดับว่าซั่นแสดงว่ามันประมาณหลักสิบมันอาจจะมาหลักหน่วย นั่นนะ มันอาจจะบ่
เซียนทั้งใดว่าเด้นี่ปูเก่ากับ
จากแล้วเซียนเขาว่า เซียนเขาว่ามานะเลยว่านำ
ปลา
แต่ว่าเป็น
ว่า
น้ำเซียน
เซียน
นำเซียนซื่อๆ
อ่า เขาว่าเก้าดับหลักสิบ
อืม
ปูแล้วว่าถ้าเก้าหาจะเป็นหาเก้า อืม
วนเท่านี้ละ
ครับ
พันตรงว่านะฝันเห็นครูบาอาจารย์เพิ่นหั่นนะ
ครับ
เพิ่นอายุเก้าสิบห้าปี
ครับ
เจ็ดสิบสองพรรษาเจ็ดสิบสามปีนี่แหละเพิ่น
อ่า
ท่านเนี่ยนะ ว่าถ้านับปีเพิ่นอาจจะเป็นเก้าสิบหกหั่นนะ
อืม ครับ
ถ้าปีอาจเป็นเก้าสิบหก
ครับ
พรรษาเพิ่นอาจจะเจ็ดสิบสามจังซี่นะถ้ามันแต่ว่ามันได้ถึงเพิ่น
ครับ แล้วเก้าหา
อืม
ฝันเห็นครูบาอาจารย์ได้อพี่น้องเด้อปูว่า
เก้า
เพิ่นอายุเก้าสิบห้า พรรษานี่เจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสามบ่ปู พรรษาปูเลยว่าเอาเป็นเจ็ดสิบสามเพราะว่าพรรษาจะ เจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสามแต่ว่าอายุเพิ่นเก้าหาเก้าหก แต่ว่าปูเลยว่าเอาเก้าหา ไอ้ศูนย์หกแปดนี่จังไดคือมักศูนย์หกแปด
จักเป็นเลขมักไม่ใช่เลขทูปนำเลขทูปตัวเก่านั่นน่ะ
เป็นมัก อืมเด็กถูกตัวเก่า แล้วงวดนี้ท่านได้จุดบ่ปู
บ่มันหลายตัวตัวเก่าท่านออกเบิดอยู่เจ็ดเจ็ดเขาท่านได้ออกอยู่ ให้มันออกสอง
อืม
สี่ศูนย์ สี่ศูนย์สองท่านได้ออกอยู่ถ้ามันออกซุมนี้เบิดก็
ครับผม
แต่มันจักสิออกมาใดก็บ่ฮู้คือกัน
อืม ครับ อืม
ว่าซุมจุดมาทุกตัวมันออกเบิดเด้แต่ว่ามันสิโดนๆมันสิมาลอยหลังหั้นนะ
ครับผม
อย่างไอ้เก้า เก้าหกก็มาไหลออกดิ
อืม
เก้าหกไอ้เก้าเจ็ด
ครับ
มันก็มาออกดิรอมันมาไหลหลัง
อืม
มันอยู่ไปตั้งแต่แต่ กว่าปีละมั้ง
อืม
ตั้งแต่ แต่ท่านว่าคนนั้นมาไอ้นี่ตั้งแต่สองเจ็ดมันออกมาเจ็ดธันวานี่หก
อืม อืม ครับ
หกเก้านั่นนั่นเอาเลยเอาที่นี่
เอาเหมือนปูให้ผมไปอยู่ดีเนาะ
ไปหนึ่งเด้ลุงจุดแล้วบ่
อืมผม โอ้อันนี้ก็หกแปดได้ละปู
หกแปดความก็มันเป็นหก
หกศูนย์แปด
หกเก้ากับแปดเพิ่มออกเก้าแปดทั้งวัน
อ๋ออันนี้สองเจ็ดเจ็ด
อืม
อันอันนี้นะตอนมันตอนออกไปแล้ว
เอาปูบริจุดใหม่ในบางวดเนี่ย
ไป บอกนำตัวเก่าอยู่นี่นะ
นำตัวเก่าปูว่าเอาท่านผู้ชมนะครับแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ
นี่มันก็อยู่ใกล้ๆกันนะบเจ็ดสองเจ็ดสามสองเจ็ดอยู่ใกล้ๆกัน
ครับ ครับผม เอาปูเน้นให้แล้วนะครับเนาะ
มาเนี่ย
ปูว่าฝันว่านะครับผมมีคนเอาของมาถวายนะครับ เอ่อพระนะครับสองสองร้อยหกสิบแปดรูปนะฮะอันนี้ปูฝันยำเด้อครับ ฝันว่ามีคนเอาของมาถวายฝันขึ้นไหนปูก่อนขึ้นมันก่อนมันพระนี่บอก
เพราะมัน
นะครับ
เน้นกว่าพ่อ
ฝันว่ามีคนเอาของมาถวายพระ
เก่า
สองร้อยหกสิบแปดรูปเด้อพี่น้องเด้อ
ออกเก้าแปดถึงออกลาง
อ่า
มันออกไปเดี๋ยวเก้าแปดมาแปดเก้า
ค่ะ
ครับ ไอ้เก้าหานี่คือปูฝันเห็นครูบาอาจารย์นะ
อืม
อันนี้
ครับ
อันนี้บัตรมันออก
อ่าเพิ่นอ่าพันเพิ่นอายุเก้าสิบห้าจะเก้าสิบหก
ค่ะปู
ถ้าจะออกตอนใดเท่านั้นล่ะ
นะพรรษาเจ็ดสิบสอง นะครับผมจะเข้าเจ็ดสิบสามนะครับปูเน้นหกแปดนะพี่น้องเนาะเก้าห้าเจ็ดสามกับกลับ
เพราะว่า ประมาณเจ็ดสามอาจเป็นได้เจ็ดเจ็ดสองก็ได้ก็บ่แน่
กันไว้ นะกลับตัวนำเด้อพี่น้องเด้อ
อาจจะวัดนี้ก็ได้
แคปหน้าจอครับผมกราบขอบคุณขอบคุณปูนะพี่น้องเนาะครับเดี๋ยวจะพา อ่า จะมารับชมนะพี่น้องนะครับโค้งสุดท้ายเพื่อปูมีโค้งสุดท้ายนะพี่น้องเอาพอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ